ดูแชร์ตัวเองดีๆนะ คนที่อยู่มือบวยใหญ่เท้ามันกองแชร์ไป เหมือนอย่างใครที่เขาโดนอาการคนรอมัน นานไม่หลับไม่นอนกลัวเงินหายหากมือเท้าไม่คิดถึงกัน เหมือนอย่างฉันคิดถึงมัน ส่วนคนที่อยู่ทางนี้ ไม่ต้องห่วง ฉันเคยนับรอบแชร์อย่างดี นับทุกวัน อยากให้ถึงวัน วันที่ฉัน ได้เงินแชร์ <laughs> นี่แหละครับก็ไม่ยอมระวังกันสุดท้ายก็ โดนโกงไปเป็นแถวนะฮะก็เตือนไว้ด้วยแล้วกันเพลงนี้ถือว่าเป็นการเตือนกันนะครับผมก็ เดี๋ยวขออนุญาตรับโทรศัพท์นิดนึงฮะ ใครโทรมา ฮัลโหล ใจเย็นไม่ต้องโวยวายค่อยๆพูดโอ้โหโวยวายไม่รู้เรื่องเลย ช้าๆว่ามา เหนื่อยไหมล่ะจะโวยวายทำไมแค่เท้าโกงแชร์ฮะเท้าโกงแชร์อยู่ไหนอยู่ไหนเดี๋ยวกูไปแค่นี้แค่นี้แค่นี้